บังสาวนี่ยังมันหมาจยู่กูต้องเฮ็ดจังได้ดีละมันีมึงไปสัวตายแม่มึงแกเงินสามสี่ล้านมึงหาได้บ่ฮะเบะมันนี่เบะมาเฮ็ดกับปืนรื้อบ่ตายลหรือมึงเห็นมันเบะเห็นมันสั่งสอนมึงเบะ มือตนี่บึ้งสั่งบกบิจัดการมึงบึ้งเป็นจงอะไเดี่ยพอเสียเงินสามสี่ล้านนี่เอานันเหตนันเห็ุมันเลยขั่ตาแมม Hết mất luôn. Nó đấy. Hết mất. không khuôn nhỉ. Hả? Hả? Giỏi nhung mẹ hết năm nhung vuông cháu mẹ sẽ bay đi phải vì nó tao nhìn bẹt nhung sạo nhung cảm giác chỉ non tèo bể non sạm vào khỏi khuôn ở trên này đi nọ má má gà buồn น้องชายเอามาฝากเลี้ยงน้องชายามาฝากเลี้ยงได้ประมาณสี่หาเดือนแหละการให้คอยเลื่อนเละเอามาฝากเลี้ยงบ่แม่นมาแบบตัวนี้หรือว่าบคเคมเบหรือว่ามาที่คอยเลี้ยงมาแต่เกิดนะคือสางวิรกรรมมาไปกัดไก่เขาเขาเคาะ ไปเขาหอกกัดไก่ไก่ก็บกแมนไก่ธรรมาดาอีก <c oughs> เป็นไก่ชนไก่ตีที่เขาซื้อมาเลี้ยงแต่น้นนอยโบจักขาหัวอาหารเผื่มอมันสีใหญ่ขาหัวอาหารเผื่มอมันสีใหญ่เลยกันเ <c oughs> ผื่อสีเลี้ยงไม่ใหญ่สำหรัี่เขาก็ห,กหักนกไก่ตีมันจะกัดไก่เขาตายรวมๆเลยเกือบสิบตัว นีข่อยกบ,บือเสือเลยเพราะว่าเพราะว่าหัวหัวเคื่อนขอ่อยนมันอัดตลอดเห็นไหมมันอัดตลอดและมาเนี่ยข่อยสังเกตมาตัวขาเนี่ยเนียมันลอดออกได้หัวทั้งๆท,ท,ที่มันต่ำเนี่ยมันลอดออกสังเกตเห็นเมื่อคืนนี่ลอดออกทุกคนคิดว่าข่อยเอาไปทำอะไรดีด ไปแหละความห่มก็ยานบาบีกับเป็นคนหักมา้าเขามาถิ่มป้าวแหเอาก็จะเป็นตรงในเลียงครับบนเลียงกับอีต้นมันอีกทุกคนว่าคอยควรเห็นอะไดีตัวต้นเนี้ขเยเสียขาปรับไม้ไปแหละเสียขาปรับไม้กับสามสี่ล้านเจ็ดแปดพันบาทก็ย่อมน,น,นะทุกคนเขาก็ยอมหับี่จอส ไปเป็นแก๊งหมู่มันนะมาไปเขาโคกเนี่เพราะว่านะมาแถวบ้านนี่มันลายตัวมาแถวนี่นี่ถุเขื่อนมีมาเปิดมันไปเป็นกลุ่มมันม,นม,นเนมาเหมืนเขาจับตะพื้ไนได้เขาไล่ไล่แล้วมันมึงปุ๊บไปทางอื่นมันก็บป,ป,ปุ๊บนบอกคุยมึงเอ้ยเดี๋ยวมาปุ๊บเขามาเฮื่อนเขาก็เห็นแบบน,นี้เห็นเลยกะเขาก็ังไปเทียงเนาะก็ขอถทษขออภัย เราไปเราหนึ่งเนี่ยเาเสียเงินให้เราไปบังสาวี่ยังมัดหมาดอยู่กูต้องเห็ดจังใดดีกับมันเนี่ยกูสิกินอยู่ได้มันเบิดแล้วเอาไปฟังมาด้วยจังใดทุกคนลองคือสวยเนี่ยเราบอคอยกับุคนหักมานะคอยควรเห็ดจังใดกับมันดี หนึ่งก like mm ็ค hmm. ือมันใหญ่เลยช่ไปฝากคนอื่นเลี้ยงมันก็ไม่ได้อีกมันก็เบื่ลื่นเขาเหมนนะสองเห็ดประตูใหม่เว็ดพอประตูนี่มันรอดออกนะมันบอพอรอดนะทุกคนมันบอเป็นตลอดได้เลยนะมันรอดออกได้จงไหนวะมามันจ่อยบ่หอดคืบซ้ำนี่มันรอดได้จงไหนวะคุกเกือบเงิดมั้ง ta nhiên về lái thừa này mà tự nhiên này mà cái này không á mình hiệp đẹp mọ húa mọ húa chân bứt ừ. người ta hiểu mà ไก่ตีพวมใหญ่ไหมไหมไผมีวิธีไผเคยแบบแต่มันปฏิกินไลทุกคนมันตะกัดไล่หยอกไล่ตะกัดกัดแต่ก็มันเศร้าเดี๋ยวมันเศร้าเรียนมันก็ยุดแต่ก็กัดกัดเศร้าเรียนแล้วก็ยุดกัดกัดเศร้าเรียนแล้วก็ยุด แต่ว่าคนเขามาเฮือนล่ะมึงกับบัวห่าวบ,บัวยังโจรเขามากเลยไปม้วนตักเขาเสยมันแบบเป็ดไกแบบ่ครับโอ้ยขึ้นบอกว่าไปเสร็จจะในตัวดีใครเคยมีประสบการณ์ไหมเนาะเพราะว่าเขาเลี้ยงมา้ามามาเนี่ยไปชิดเซาปีแลยบัวบเคยมีมา้าแต่ที่แบบหาเฮาสิหพัวแบบนี้ตลอดเสียงเงินกับบ,บัวบากคนเนาะมันพิดเท่ากับเสียไปแหละ เพราะว่าก็คือว่าให้น้อเป็ดไก่เพื่อมันสิเลี้ยงบ่จักคัวหอคัวอาหารเสียกะจะไปต้องเสียให้เราไปไก่ก็บ่แม่นตัวนีเนาะตัวบักใหญ่แม่นอยเด้ตัวบักมันใส่จัวบ่นี่งเาอีนนี่ จุ๊ะบอลหลังนี่มันจะหลังเวิ่กัดจุ๊ะบอลน,นี่นี่วิ่งเอาใจาด,ดีทุกคนเอาไปแลียกพะ h o m o g เ n e o u s บ่ค์ขันมาบ่คุนเะมียก็หายอยู่เดียวเนี่เมียวัดบุหายเลี้ยงต่อแนี่ยหายเลี้ยงไว้แต่บ่กเข้มเบะ ต่อคู่ใหม่ด้วยเลยมานหนหมะเอากินไก่ให้มึงดมก่อนเนาะอีนี่เกือบกบบรินักบริเบ้าดอกเ,เน,น่มึงไปสัวใต้แม่มึงเถอะเงินสามสี่ล้านมึงหาได้บ่ ฮะเบมานี่เบมาเหตุแบบปิลืมเหรงตายเลยมึงมึงเห็นมันเบเห็นมันสั่งโซนของเบตายเลยมึงบึ้งสั่งแบบบีจัดการมึงเบิ้งมันเป็นยังไงเหตุไหนพอเสียเงินสามสี่ล้านเลยมัน เอามันเห็นมันเห็นมันแล้วตัวตาแม่นเห็ดมันโลดเอามันไปเห็ดมันมันบกคุนนี่

กูเสียใจเลยดีเด้อมันเท่าไหร่ฟังมึงจืดออกบบนี้เดิอเหีนบ่ขาบังอกอขึ้นบนี้กูสั่งบักเข้มเบะจัดการมึงบุ่มันนีเบะดีไลท์กทุกคนมาเหตุใไดีทุกคนขอโบหูไว้สิขึ้นบอกว่าเสียใจกับมัน กับคนหักมาคันสิตีมันจนมันตายกัมันกับบจักวัยสิบ่ายอั่งขันจะไม่ให้คนอื่นมันกับไหนเลยตสิบเด็ดเลยอันนี้เป็นมาสของน้องชายมาฝากเพือเลยเลี้ยงไปดุจกันจักสิบ่ายเลยขอเถิดขอภัยกากเจ้าของไก่เงินกับ <laughs> เสียเสียไปเราเรื่องมาคิดป,ปีบ่เคยมาไพ่แบบเป็นใบนี้จักเอกอ่อโอ้เงินเพื่อสิหาได้กะต่างงานหาเห็ดเบียงนี่สองเองดือนเล้วแต่มาเสียขาไก่เขาเป็นไก่แคนนปิดมันกับบ่แพงแต่มันเป็นไก่ตีขานอยู่ตีตัวมันอุก ฝ่ายทุกคนเนาะฝ่ายทุคนเห็ดจะได้ต่อดีทุกคนบังดีสัวจิมหายไปมูนออกอี่างไรคือก็เลยบอกเขานะว่าเห็นมันเถื่อนหนาอาปืนยิงได้เลยก็ถิ่นด้วยกำมันบอกคุณบ้านนี่นะ